สวัสดีครับทุกคน นี่ให้ดูอะไร นี่ เพิ่งได้เมื่อกี้ครับผม ดอบริส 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 สินค้าสั่งไปมาประมาณ3 วัน <laughs> อันนี้ถึงมาแล้วอุ๊ย หนักมาก ดู packaging ของเคอรี่ก็ ดีมากดีมาก กล่องไม่บุบเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอะไรนะจ๊ะ หามีดก่อน เป็นอะไรนะจ๊ะ มาดูกัน เดี๋ยวกรีดด้านนี้ดีกว่า กรีดด้านไหนดี อย่าให้กล่องมัน เสียหาย กรีด ต้องกรีดด้านบนนั่นแหละนะ ครับ สักครู่นะครับ มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรนะครับผม มาดูว่ามันเป็นอะไร แพมแพมแพม แพมแพมแพมฉีกไปเลย ไม่เป็นไร กล่องเราไม่ได้ใช้เลย อะไรครับผม เดี๋ยวปิดมีดก่อน อันตราย <coughs> มันคืออะไร มันคืออะไร อุ้ย เยอะมาก โอ้ หนึ่ง สอง สาม สั่งคอลลาเจนเม็ด3กล่องนะ โปรโมชั่นนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้คอลลาเจน เดี๋ยวทำคลิปทานให้ดูนะ อันนี้ทำคลิปสั่งซื้อสินค้ามาก่อน นี่คอลลาเจนโพเกนคอลลาเจนสูตร โดสที่ดีที่สุดตอนนี้ กินภายใน1กล่องเนี่ย บอกเลยว่าผิวพรรณคุณจะเปลี่ยนในทันทีนะครับผมนะ บำรุงเส้นผม บำรุงกระดูกนะครับผม3กล่อง เข้าไปช้อปปิ้งได้เลย 3 กล่องนะ ใครที่ยังไม่เปิดร้านก็เปิดร้านได้เลย3กล่อง อันนี้ผมซื้อในแอปผมซื้อในส่วนลดเอามากินนะครับผม เวลาไลฟ์เรากิน อันนี้ผมมีสินค้า เซ็ตทดลองอยู่ ผมเลยสั่งมาบำรุงดวงตานะผมนะ กินหลังอาหาร เช้าเย็นนะครับผม 2 เม็ด อันนี้ บันโรเซ่ ก่อนนอน 2 เม็ด ตื่นขึ้นมาท้องว่างๆ 2 เม็ด อันนี้ softgel หมดแล้วนะครับ วันนี้สั่งมาแค่นี้นะครับผม สั่งมาแค่นี้ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าทำคลิปกินก็ ดูคลิปถัดไปนะครับ <laughs> อันนี้ก็มา ใครที่อยากเปิดร้านใครที่อยากเปิดร้านก็ สั่งซื้อชุด upgrade partner ได้เลยแต่สำหรับใครที่เปิดร้านแล้วก็ ซื้อกินซ้ำเราก็ได้ส่วนลดนะครับผมนะแถมแอป Droprich สร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกินกันเลยนะ อยากบำรุงดวงตาอันนี้ดวงตาเนี่ยกินได้เลยหลังอาหารเมื่อกี้ผมกินข้าวไปแล้ว นะครับเดี๋ยวเอาน้ำก่อน เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน2 เม็ด2 เม็ด ผมจะไม่ตัดคลิปนะคลิปนี้ผมปล่อยแบบยาวๆเดี๋ยวผมกินตัวนี้นะ กินตัวนี้เดี๋ยวเอาน้ำก่อนแป๊บเดียว สักครู่สักครู่ อ๋อ โอเค ได้น้ำมาแล้วอันนี้ผม สาธิตทุกตัวนะเอาตัวนี้ก่อน อันนี้ เป็น บำรุงดวงตาเป็นต้อกระจก <coughs> ต้อลมต้อกระจกตาแดงและคลายเคืองตาใช้ดูมือถือบ่อยหรือ ใช้สายตาบ่อยตัวนี้นะใช้ตัวนี้นะ วีต้าดี วีต้าดีนะครับผม2 เม็ด 2 เม็ดหลังอาหารนะครับผม1 เม็ดก็ได้ลองทดสอบ เพื่อนๆจะได้2 4 6 8 10 เม็ดนะเซตทดลองจ่ายแค่ประมาณ50 บาท70 บาทไม่เกินนะ ผมจะกิน1 เม็ดทดลอง ผมกินไปแล้วอ่ะหลายเซตแล้วล่ะแต่พอระยะหลังทิ้งไปหลายเดือนมากก็กลับมากินนะไม่เป็นปีตัวนี้เพราะผมสายตาไม่ค่อย ประมาณว่า ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ ใส่แว่นดำตลอด กินน้ำเยอะ แล้วส่วน อันนี้ผมค่อยสาธิตนะ มันเป็นเม็ด softgel เดี๋ยวผมสาธิตตัวนี้ดีกว่าตัวนี้นะ โพเกนคอลลาเจน เดี๋ยวเปิดก่อน ตัวนี้เป็นคอลลาเจน โดสที่ดีที่สุดแล้วก็แบบดีมากเลยตอนนี้ปรับปรุง สูตรใหม่แล้วนะครับผมนะ อันนี้บำรุงผิวพรรณ เส้นผมกระดูกนะเป็นคอลลาเจน จากปลาทะเลน้ำลึก ไม่คาวกินง่าย ส่วนผสมเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆดูข้างกล่องด้วยกันนะครับผมนะ เยอะมากบอกเลยเยอะมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะโอ้ซีลดีมากบอกเลยว่า เกรดพรีเมียม เป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมตัวนี้ นะครับ ดีมากๆ หนึ่งกล่องมี15ซอง เพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ดาวน์โหลดแอปนะ ก็ซื้อเซ็ต partner อัปเกรด partner เข้าไปเลือกดูได้เลย นี่15ซองหนึ่งกล่องนะครับผมเดี๋ยวผมจะกิน1ซองนะครับ1ซองเนี่ยบอกเลยว่า คนที่แบบ เพลีย ร่างกายอ่อนล้าอะไรแบบนี้กินตัวนี้บำรุงดีมาก กินกับน้ำเปล่านะน้ำเปล่าน้ำเย็น อย่าชงกินนะให้เช็คนะครับผมนะ ให้เช็คเดี๋ยวดูวิธีการ ก้มกล้องนิดนึง ตัด น้ำ1ขวดนะครับผมนะ ตัด ครับ เสียงอาซานรอมฎอนนะช่วงนี้ ก็ใส่ไปนะครับผม เท <coughs> ไปให้หมดเลย <coughs> น้ำจะเป็นน้ำสีชมพู น่าดื่มมากหอมด้วย คอลลาเจนบางยี่ห้อนะบอกเลยว่าคาวแต่ตัวนี้บอกเลยไม่มีกลิ่นคาวเลย นะเพื่อนๆจะ ลืมว่ามันผลิตเป็น product มาจากปลานะ แต่มันไม่คาวมันเหมือนน้ำผลไม้นะครับ ส่วนผสมสมุนไพรเยอะมาก เพื่อนๆใส่1ซองแล้วก็น้ำประมาณนี้นะเกือบเต็มขวดนะครับผมนะ แล้วก็เช็คสัก5นาที3นาที5นาทีนะครับ บอกเลยว่า1ซองเนี่ยเพื่อนๆ สังเกตผิวหน้าก่อนกินหลังกินด้วยนะออนดูหน้าผมเลยมันจะมีแบบริ้วรอยนะไม่ได้กินนานแล้วนะ เดี๋ยวจะทำคลิป เรื่อยๆนะครับผมนะให้ดูใบหน้าพัฒนาการนะครับผมนะ กินนะครับกิน ให้ดีกินก่อนนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเช้าๆแบบท้องว่างก่อนนอนเนี่ยมันช่วยเกี่ยวกับการดูดซับเวลาเรานอนหลับนะ ดีมาก รสชาติเยี่ยมนะครับผมนะแล้วก็ กินตอนเช้าก็ได้ท้องว่างๆกินกันเลยนะ บำรุงผิวพรรณกระดูกเส้นผมนะ วันนี้กินไป2ตัว บำรุงสายตา แล้วก็ตัวนี้นะ โอเค เพื่อนๆสนใจอยากสั่งซื้อสินค้านะ มีสินค้าทดลองเอาไปลองกินดูก่อนนะหรือไม่ก็อัปเกรด partner ซื้อสินค้าสัก ชิ้น2ชิ้นมา เปิดร้านมีลิงก์ วิธีการสร้างรายได้ ทำยังไงก็สามารถที่จะดูไลฟ์ผมได้นะไลฟ์ทาง TikTok ไลฟ์วิธีการเดี๋ยวผมจะทำในคลิปในช่องเนี้ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะโอเค ผมจะทิ้งใต้ล่างคลิป มีลิงก์สมัครแล้วก็ ID Line เพื่อนๆสามารถติดต่อมาได้นะถ้าสนใจอยากมีธุรกิจแบบไม่ต้องลงทุนนะครับในรูปแบบของแอปพลิเคชันนะครับผมนะคล้ายๆกับแอป Lazada Shopee นะครับผมนะแต่ว่าแอปเนี้ยขายสินค้าสุขภาพอย่างเดียวเราเข้ามาทำการตลาดให้กับ แอปพลิเคชัน Droprich แล้วก็รับค่าการตลาดไปค่านายหน้าโดยที่เราประมาณว่าเราเป็น นักโฆษณาให้กับแอปแล้วก็รับ กำไร 30-70% ไปเลยนะครับผมนะโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องมีหน้าร้าน มีระบบแอปพลิเคชันเป็นหน้าร้าน Droprich จัดการสินค้าให้หมดเลยตอนนี้มีมากกว่า70กว่าแบรนด์มากกว่า5-7 แสนกว่าชิ้นในแอปพลิเคชันสต็อกไว้ให้เราทำการตลาดเราเปิดร้านมีลิงก์ใช้ลิงก์ธุรกิจสร้างยอดดาวน์โหลดอย่างเดียวนะผมนะใช้ลิงก์ของเราเนี่ยสร้างยอดดาวน์โหลดอย่างเดียวแล้วก็ มารับกำไรกันอย่างเดียวนะครับผมนะ รายได้ปังๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะก็ ทักทายมาได้นะคอมเมนต์อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผม ผลิตขึ้นมานะครับผมนะเกี่ยวกับการสร้างรายได้บนแอป Droprich นะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมนะเจอกันคลิปหน้า ว่าผมจะทำอะไรให้เพื่อนดู นะครับครับบ๊ายบาย กินต่อดีกว่า น่าใส่ทีเนี้ย บ๊ายบาย